เดินง่ายมันน่ะ
เบิ่งดูปลาลุงเอ้ยโหกระโดดคุบกบอยู่อืม
เพื่อนเขา
จันคานบ่มาห้ามกันเลยจันคานเขาบ่
เอาเรื่องจันคัด
จันคานพุธพฤหัสศุกร์ <laughs> เอื้อยเต้นยางมือก็ช้อนเอื้อย
ยังยังไว้ยังนะแม่ยังนะ พูดหมดตายเป็นญาติพี่ญาติเนี่ยลูกบอกเลย
น้องเนยกินข้าวต้มมัดแซ่บบ่เพิ่นห่อเองเพิ่นบ่ตัวนี้นะแม่
เราเป็นของเองของเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
คุณคุณดูหาเจียไปเลยคุณทำไมกินเบิดข้าวผัดมาทำนี่
ข้าวผัดกินนะแม่ลูก อืมแซ่บแซ่บสบายดียามแรงค่ะลุง
เป็ดเลยฮะ
เบิดคู่หนึ่งเบิดเลยข้าวต้มนะ
เบิดอะ
เอาโถพ่อเด้อเพิ่นเล่งใหญ่ได้เด้อคุมื้อนี่ใส่ปุ๋ยว่าซั่น
กินลายเลยบ่
กินเก่งไหน
เดี๋ยวบ่อิ่มบ่ถั่วเดียว
บ่อิ่มนะถ้วยเดียวทั้งสองถ้วยบ่
ทั้งเสือครึ่งอะ
สองถ้วยก็ครึ่ง
หามาพี่หามาเอากินข้าวผัดเนี่ย
อื้อหือสิซ้ำพอดาวแล้วขนาดนั้นน่ะท้องนะ
ถ้าสวยเยอะเลยได้แต่ในในแต่ถึงท้องเนี่ย
อืมลมหนาวแล้วปะลูกเอ้ยบรรยากาศยามแลง
ไปเดียวได้แต่ถึงท้องเอามาพี่หากับปุ๊บกันมา
อืม
เธอไปจิ้มเพยไหมอ่ะมือ
ไป
โอ้
นี่ก็ย่างเนื้อ
มาสิเนยมาเบิ่งน้องขาไปไหนบ่เกิดก่อนทำทำ
โอ้ยเนยไปทางใดเนยปิดไว้ในประประตูพี่สิงนี่แอดแอดอยู่เฮ้ยเสียงดังแอดแอดอยู่
ถ้าเราสู้กูจะได้
เดี๋ยวไปเบิ่งนักร้องมาทำ
เออสูงแล้วจังหน่อยก็ใหญ่ไว้แล้วนี่ปีหน้าก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเว้ย
เขาเผาเล่งเขาเผาเอาผัวที่ไหนพี่น้องอ่ะสบายดีปะลูกมึงดูลูกกินข้าว
สำบายดีปะลุงแน่ทันมาน้อยสำบายดีปะลุง
สบายดีได้ลูกสบายดีนะได้มือนะได้ลูก้
เอ ยยิ้มเลยแก้มหั่นนะเออบายบายคนเก่งตอนนี้กำลังย่างเห็ดระโงกที่ได้มามื้อนี้ได้กะย่างตำแจ่ว
อืมบ๊ายบาย
ป้าก็คือไว้หลายครับ
หกไข่เป็นไข่ใหญ่ๆเนาะ
อืมไข่นี่ไข่
อืม
ประดับเลย
อ๋อกินเบิดบ่เฮาใส่ตู้เย็นไว้บ่
บ่มันน่าสิเน่าอย่างมันตามกินบ่เบิดเลยเป็นใส่ตู้เย็นไว้กิน
บ่กินมื้ออื่น อืม
เต็มเลยทีนั้นจะได้กินป่นเฮ็ดละโงะปลา
แม่น
มันเกินในหมู่เดียวเศร้ากว่า
เบิดแล้ว
เศร้าเศร้ากว่าไข่
เอามาตัวนี้อีกย่างสองเตาเลยมื้อนี้ย่างเห็ดระโงกอืม
กูกูก็
กินข้าวนะ กินข้าวนะ
กูกูก็
กินข้าวเด้อ โอ้พระจะใส่หมวกหล่อเธอ
หมกกวางเนาะ
มันลุ่มๆแน่อย่าใส่หมวกให้รู้ได้
หนาว หนาวคือคือเรากินไอเป็นหมัวไข่เอ้ยเธอเลือกกินเลยคือ
ได้ตามเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปิ้งซีนตำแจ่วเฮ็ดละโงกมาเลยมาโอ้
เตรียม
เอาไว้ลีลา
อิ่มข้าวต้มแล้วบ่เนาะ
เอากระป๋อง
อะไรเด้อบัด
อืม
พูดนี่
ข้าวต้ม
ต้ม
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อป่าลุง บักแว่นแว่นน้อย
แอนน้อย
คันว่า
หมดเพชรกันยัง
สวัสดีป่าลุ
ไปลูกไปสบายดีปะลุงไว้กินน้ำตากินกินอย่าคืนหนาว
ง
ยังลูกดูนี่นะ
บริพิษกันขนาดนั้น
ยกติ๊บถูกมากิน
ความตั้งใจ
เขาตัวนี้เขา
เขา
ยกตัว
เขาม่วน
น้องได้บ่
เขาเขาเขามา
ใจกันกัน
อืม
เอาใช่ยับยับมาอีกนะใช่
สบายดีป่าลุ
ยับมาหาพอได้ยับมาหาเขา
ง
ยก
เนี่ยตามเฮ็ดอ้าวกิน
ข้าวนี้มันสมเด้อ
อืมเฮ็ด
จุ่มคางหนึ่ง
ทางไหน
อืมจุ่มคาง
โอ้ยให้เอ้ยสั่งกัน
คืออะไรวะคือหยังบ่คืออะไร
ข้าวยัง
เขามาเดี๋ยวคือเขาเก่าเนาะมันจำเนาะ
ข้าวเปียก
เอาเปียกมันดำที่มันบริตากมันหมดจากของฉันมันจะรับแต่กระสอบไว้ยังบ่แห้งบ่แห้งเขาเวียดว่ะเขายังคือกันวะทำบ่ตากบ่แห้งไม่หนุกหมูเลย
ห้อหมักนาว
อืมกิน
ก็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 
ยังมาปาก
น่ะลืมคนจะหอปลาลุงมากินข้าวหรือบ่
ข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเขาเด้อ
มาเด้อปลาลุงกินข้าวน้ำกันเด้อนะตำเฮ็ด
ผลให้แรงโง่การสิเป็นครั้งสุดท้ายของปีสองพันเท่าหา
จะเจิมหูเดียวเชียว
อืม
เศร้าดอก
ภาพกดออกครับ
อืมนี่จะไข่
อืม
อืมเออบอนเนี่ยบอนเก่ามันเคยเก็บมาได้นะจ๊ะโอ้ยจักหน่อยละพามึงแม่ใส่อีกนี่เหยียบตีนยิกอีกแล้วเบิดมึงเออ
ก็แม่นบ่ได้ น้ำมา
บอกเขาบอกเขาก็ยังไม่ขอหางมันก็เอาไปแล้วกลับมาแล้ว
หน้าพยัง
มังกัง
หน้าพยังท้องเด้อ
อืม
บ่อนั้นปลาย่างอันนี้แถวกอไผ่บาทนั่นเด้
อันนี้
อืม
เท่าก็เท่ามันท่านจักเลย
บ่คิดว่าสิมาออกปานนี้
เนาะแคมแคมหัวแอม
ป๊อ
มันไก่อยู่ทางเหนือ
ด
ให้เป็นคนเห็น
ปลาย่างหกหกนะบ่เจ้า
อืม
หัวเป็นแป้นอยู่แถวต้นไม้ย่างไงอะ
อืม
มันบอกเอาหาเขียนหากบนะใช่ไหมบอก
แค่นั้นแล้ว
เราแก้คือจกมามันมีค้อนดอกมาหาเนาะ
อืม
อืม
อืมให้เป็นคนเห็น
ออกยาวมาเลย
มันบ่หกพันได้ติ
เบิ้งไม่ได้บ้างเรื่องเลยเอานี่
มันบ้าไงลูก
มามามา
เอาให้เอาให้แม่เห็นไหม
อืมมาให้แม่มาแม่แกะให้มาเอามาให้เอ้ยกินเขาวเออกูหิวเขาว
มากินกัน
อืม
มันดาว
นับนะฮะ
เอาสามสี่นับมึงดูจะคนจะคนนับมึงดูจะคนอื้อหือเดี๋ยว
สี่ เรียนค่ะ มันจะหับหับไป
ดาว
อืมอ่าสี่หาชิปหนึ่งดู
ต้องต้อง
หนึ่งสองห้าอืมนับดูนับดูจะคนบัดนี้
จับได้มือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เทียบกันแล้วบ่
ซ้ำเก่า
ห้าหมื่นห้าพัน
แล้วสองหมื่น
บ้า
แน่มันก็เจ้าเขียนเหรอ
คนใหม่
เมื่อไหร่แล้วมา
มันใช่ทีมก็เลย
บุเป็นไงเป็นไงกรรมการว่าว่าบ่ได้
อืม
นั่งลงเหมือนนั่งลงมานั่งลงมาอืม
เราหลอกมือตัวของตัวเองเกินไปบ่ได้
บ่บ่น่าแน่เนาะ
มิวสิกคือเก่า
บางทีคือสิเพี้ยนแต่ว่าเสียงก็ยังดีน้ำเสียงก็ยังได้
เจ้ามือเนี่ยวะ
แล้วเราเห็นอะไร
อืม
ผู้พาพี่อะไรเนี่ย
จะเดินนะ
อืม
มือพี่เขี่ยวหมาแต่ว่า
เห็นอะไร
เอาพี่หาไพ่เนาะ
ผู้สลานะพี่เสด็จนะ
อืม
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 มันจะคันลังเชยว่าสอง
มิวสิกคือเก่า
หายไปก็หายไปใช่ไหมล่ะเออ
ยังคนไง
เลยกินคาแกะ
อีที่เขาแถว
จริงเลย
เพิ่นจะบอกเขา
เอ้าไง
หาพันฮะวะ
กิน
หาพันหรือหาหมื่น
มาสิแกะให้เอาแกะให้เอา
เนี่ยค่าแถวสิ
โอ้ไม่ใช่เหรอ
ไป
โอ้
อืมอ่ะฮะ
ข้าวขนาว
เวลาโง่กระแสด้วยนะ
อ้าตัวหยุกมือบ่บ่บ่อยู่ยังเราคนนี้ด้วยค่ะ
ไปเห็นข้าไปจิ้มกับแจ่วกินเชยกับแจ่วปลาดอกปลาแดก
หมักจนพอดีนะเขากินกับเจียวเชยคืนน้ำโกะเละเละเละทีเดียว
เฮ้ยท้องฟ้าเห็น
แซ่บมันความเขาดีบ่จ้ะ
เบิดละ
หึ
เมื่อตัวมาคือพอดีเนาะ
เหลือแต่กลาง
แซ่บอยู่นี่แต่พ่อเขาจะกินให้เบิ่งโกะโกะไปคืนหนึ่งนะฮะก็ครับเนี่ยซาหึยังซาไปที่ร่องมืออืม
เริ่มอะไรบ่
อืมแล้ว
แซ่บอยุ่ค่ะ
มันขยันเลยโกะโกะโกะกรอบไปแล้ว
เอ้า
เอาหมุนเอาไปเอาสองหมื่นไม่เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หาพัน
หมื่นหนึ่ง
หาหมื่นหาหมื่นหาพัน
อืมข้าวช่วย
ก็เฮ้ยตัวหาพันหรือหาหมื่น
หาพัน
อืม
หาพันบาท
สองหมื่นนะ
หมื่นหนึ่ง
ก็หมื่นก็หมื่นหนึ่ง
หาพัน
สองหมื่นเพื่อนมาขอสองหมื่นแล้ว
โอ้
ได้
โอ้
ย
หา
ยหอดกับ
หาพัน
พัน
บ่
พอเราจ่ายเงินชิบหายพระ
อืม
ยอดสองหมื่นกับฮอดแล้วแล้วเยอะกันแล้วกับโบราณ
ขายหน้าขายตากันดอกบ่
อืม
อืม
นะเธอนี่ทอดแล้วบัดนี้
ไอ้เงินชิบหาพันให้พวกเราเงินในกระเป๋าจะมีครบอยู่บ่
มันไม่แล้วคิดว่ามึงอยากจะเล่นกันต่อ
อืม
มันไปเรื่อยๆดิ
เมื่อจิจ่ายคือมิวสิกตกแซบจ่ายมือเมื่อได้ที่มิวมิวสิกตกแซบเลยสิจ่ายเงินนะ
ทำให้ตกใจประมาณศาสตร์หนึ่ง
นมนมนมกินนมบ่ลูก
มาหน่อย
กินนมบ่มาให้ป้อนมา
โอ้โอเคไหม
กินนมครับ
มามาลูกกินนม
จะได้หาหมื่นหกหมื่นหมื่นเสือได้แต่หาพัน
มามามา
เขาบอกแล้วสำคัญ
ทำไมมันได้ลายเนี่ยมันจะกลัวหันอะไรมันน่ะ
ใส่เอาบ่มาทำบ่มาใส่บ่อืม
หรือแต่กยามึงปะนะ
ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นเรื่องไงซ้ายนักร้องประกวดก็ซ้ายนักร้องรถแห่
จักจะได้น้ำนอกแบบนี้มาปนกันเบิดจักน้ำปนน้ำหยังบัดนี้ บ่เลย
บ่ฮู้
มันกินตัวเทิงค่ะ
ตัวนี้
อืม ตัวหน่อยนะ
ตัวนี้ได้แมนอยู่บ่จ้ะ
บ่จักเด้อ
กินมันนั่น น้ำข้นมันก็งามบ่
น้ำตาจะมีความมาแค่น้ำตาเครื่องปนไปยังมาเอ้ยม่วนอยู่บ่ยัง
เออเด็กไหนนายนะ
เบิ่งหาให้ดู
เด็กเมียใหม่เพิ่นน่ะได้ลูกผู้ชายเมียใหม่เพิ่นน่ะ
นี่ก็ดูคนยิง
อืม
โอ้กูเนี่ย
เมียเก่าเมียเก่าลูกยิง
พอกันใหม่เด้อบ่ลูกเด้อขอบคุณ
ไปดี
สบาย
หลายๆที่มา
พี่น้อง
ดี
กินข้าวนำกันข้าวแรง
ให้มันหายเลย
ข้าวแรงแกงร้อน
ไปวะไปเห็ดจำนวนเลยวะเออ
ไข่ง่ายพอร้อนจนนุ่ม
โอ้ยตกเทไปเลย
อืม
มันขาดกับโบต้าดอกมันจบกันถึง.